โอเค บอกว่าเลิกทำช่องไปเลยใช่ไหม พื้นที่มันมาพอดี เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บนึงนะ ไปเคลียร์พื้นที่ก่อน ไม่ต้องก็ได้มั้ง พื้นที่ยังเหลืออยู่ ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ สต็อปชั่วคราว โอเคนะครับ ก็กลับมาแล้ว ผมไปปิดเสียงมา เฮ้ย แลก แลก <coughs> โอ๊ย มันหวัด ก็ขอลุยต่อแล้วนะ เมื่อกี้แม่มาคุยด้วย เออ ไม่ต้องสงสัย คนนี้มาเป็นเพื่อนผมได้ไง ตอนกำลังเล่นธรรมดาอยู่ มีการส่งคำขอมาเป็นเพื่อน เออ เมื่อกี้ไปกินข้าวนิดหน่อย รีบเข้าสิฟะ รีบเข้าสิฟะ คนดูต้องรอหน่อยนะครับ พูดอะไรต่อดีวะ ตอนนั้นร้องเพลงอะไรวะ ในระหว่างที่กำลังระบำอะ อ๋อ อู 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 อา เทรน เทรน จามา จามา อู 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 อา เทรน เทรน จามา จามา อา เทรน เทรน จามา อู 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 อา จามา จามา อู อู้อู้อาเทรนเทรนธรรมะธรรมะอู้หูธรรมะธรรมะฮูธรรมะธรรมะอู้หูอาธรรมะธรรมะอู้อุชาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Oompa loompa da ba dee doo, I can feeling da ba dee doo. Oompa loompa da ba dee doo, I can feeling da ba dee doo. Bad feeling. Oompa loompa da ba dee doo มีตัวตีกายภาพมาแนะนำไหม เพราะส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเล่นตัวที่มันเน้นตีเป็นเวทเวทเวท บางครั้งเท่านั้นแหละที่ผมจะเล่นตัวตีเวท อ๋อ อีกอย่างหนึ่ง อะไรวะ ช่างมันเถอะ แดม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 บะดำบะดำดำบะดำบะดำทำไมคนอื่นเขาเต็มมีแต่ตัวเท่ๆ ทำไมตัวคนเดียวที่ต้องแต่งตัวได้สภาพเนี้ย ขอลองป่าดูบ้างเด้อ จะปลดล็อกช่วงที่สองเมื่อเวล 10อ่ะฮะ โอเค ตอนนี้เอาร่างหมัดเดียวจอดแล้วกัน ร่างสายน้ำทลายหินมันก็โกงแหละ แต่อยากลองร่างอื่นบ้าง ยาดงมันโกงยังไงผมถามหน่อย ผมเห็นหลายๆคนเมื่อเอามาเกือบทุกเกม เกงก้าก็เหมือนกัน ทำไมมีแต่คนเอามาสองตัวนั้นมันเก่งตรงไหน ผมเห็นมันก็โดนผมบูลลี่นะ ถึงแม้จะเป็นผู้เล่นจริงๆก็ตาม คือมันเก่งตรงไหนโดนบูลลี่ได้เนี่ยเก่งกล้าไปกับปิกาจู ยาดงไปกับลักกี้ ชีวิตนี้มันช่างลักกี้เนาะ ลักกี้ มันรู้สึกเงียบเหงา เงียบงันมากเลยเนาะเวลาไม่มีใครคุยด้วยแล้วเนี่ย อุมปะลุมปะดะบะดีดู I can do feeling ดะบะดีดู อุมปะลุมปะดะบะดีดู I can do feeling ดะบะดีดู Bad feeling bad feeling I can do ดะบะดีดูอุมปะลุมปะดะบะดีดู I can do feeling ดะบะดีดู อุระโอร่างหมัด ซอยซอยกูซอย กูซอยเท้ายิกยิกเลย อืม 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 อะละอะละกิงก้ากิงก้ากิงก้าโดนหมัดกูหน่อยฮึตูม หมัดเดียว หมัดเดียวจริงๆหมัดเดียวจริงๆหมัดเดียวจริงจังหมัดเดียวจริงๆโอ้หมัดเดียวจริงจัง หมัดเดียวจริงๆโอ้หมัดเดียวจริงจังโอ้หมัดเดียวจริงๆเอาหมัดเดียวจริงจัง หมัดเดียวจริงจังเอาหมัดเดียวจริงจัง จริงจังปะเนี่ยโอ้โหย จริงจังปะเนี่ยโอ้โห จริงจังปะเนี่ยโอ้โห หมัดเดียวจริงๆหมัดเดียวจริงจังหมัดเดียวจริงๆหมัดเดียวจริงจัง หมัดเดียวจริงจังหมัดเดียวจริงจังหมัดเดียวจริงจัง หมัดเดียวเท่ากับหมัดจริงจังหมัดเดียวเท่ากับหมัดจริงจังหมัดเดียวเท่ากับหมัดจริงจัง อืม อืม หมัดเดียวจริงๆเท่ากับหมัดจริงจังหมัดเดียวจริงจังก็เท่ากับหมัดจริงจังหมัดเดียวจริงจังก็เท่ากับหมัดจริงจัง หมัดเดียวจริงจังก็หมัดเดียวจริงจังหมัดเดียวจริงๆก็หมัดเดียวจริงจัง หมัดเดียวจริงจังดิหมัดเดียวจริงจังดิ ให้ตายเหอะต้องวิ่งไปฟาร์มให้ตายเหอะต้องวิ่งไปฟาร์ม ฉันชอบฟาร์มแต่ฉันก็ไม่ได้ชอบฟาร์มฉันชอบฟาร์มแต่ฉันก็ไม่ได้ชอบฟาร์มฉันชอบฟาร์มแต่ฉันก็ไม่ได้ชอบฟาร์ม นั่นแหละตัวนี้มันเหมาะกับการไป เรียนล่างแต่ มันป่าก็ได้นะเนี่ยมันป่าเก่งด้วยนะ ถ้าดูดีๆแล้วอ่ะมันป่าได้ก็ป่าเก่งด้วย ป่าเหมาะมากเนี่ยไอตัวเนี้ย ใครบอกว่ามันไม่เหมาะป่าอย่ามาพูดทุกตัวมันก็เหมาะป่าเลย แค่ขึ้นอยู่กับฝีมือ ใช่มันขึ้นอยู่กับฝีมือนะ หมัดเดียวจริงๆเอาหมัดเดียวจริงๆเอาหมัดเดียวจริงๆเอาหมัดเดียวจริงจัง สันคอ สันคอ อัปเปอร์คัต ชิด fucker มึงจะเอากูเหรอ มึงจะเอากับกูเหรอ มึงมานี่เลย lucky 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 ปะล่ะ lucky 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 egg lucky egg สุ่ม lucky egg หน่อยเปล่า lucky egg lucky lucky หมัดเดียวจริงๆเอาหมัดเดียวจริงๆ นี่เลย จอนระเบิด ดูจากเซตการ combo อัปเปอร์คัต สองศพ ร่างสายน้ำทลายหินก็โกงร่างนี้ก็โกง มันเก่งจริงๆในตัวนี้นี่ อ๋อ ถ้าถามถึงสิ่งนี้น่ะเหรอ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก มันก็แค่ผมอยากสูบบุหรี่ ผมอยากสูบบุหรี่ ผมอยากกินข้าว ผมอยากแดกมาม่า ถ้ากูโดนลัดเท่ากับกูโดนเกรียน กูโดนลัดชัวร์เลยงานนี้ กูโดนเกรียน โอ้ย ดาเมจเข้าคีทีนี่เป็นพันเลยอะ อื้อหือ คีเป็นพัน หมัดเดียว หมัด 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 1,500 หมัด หมัด เอา หมัด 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 หมัดเดียว หมัด โอ้ย หมัด 1,500 หมัด ขอ 1,500 อีกได้เปล่าอ้าย ไม่เป็นไร ได้ 1,000 ก็ 1,000 วะ อื้อหือ แต่ 1,500 นี่มันตึงจริง ตึงเกินเว้ยบางทีอะ อ้าว เรควอซ่าเกิด ก็ไปรับเรควอซ่าสิ เปิดหน้าเรควอซ่า เปิดบัฟ บัฟ ตีเร็ว ตีแรง อื้อหือ เปิดบัฟที อื้อหือ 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 บอกได้เลยว่าเละ เละมากๆ อื้อหือ โอเค ถึงเวลาไปหย่อนไม้ตาย ยังฆ่าไม่ได้สะใจเลยอะ ผมอาจดูโรคจิตนะ แต่ผมเป็นคนแบบเนี้ย ได้มาชีวิตได้ไงวะ ช่างมันเถอะ ช่วยแค่สองก็ไม่เป็นไร ช่วยแค่สอง ที่เหลือฆ่าเอง ช่วยสอง ฆ่า 21 นี่แหละ ที่เขาเรียกว่าตัวตึง ตึงเปี้ยะแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย ก็คลิปนี้มันคลิปสั้นๆ ที่มาบอกว่าผมกลับมาแล้ว